สวัสดีค่ะ ครัว Phonsawan วันนี้จะพามาหมักไก่กันนะคะ ก็ ส่วนประกอบก็มีนี่เลยขมิ้นผงแคปซูลเราไม่มีขมิ้นผงแบบ สดนะคะ แบบสดก็มีอยู่ในสวนแล้วไม่ได้ไปแกะไม่ได้ไปเก็บนะเราก็ใส่แบบแคปซูลลงไป แล้วก็จะมีเกลือ มีน้ำตาลปี๊บมีน้ำตาลทราย แล้วก็มีข่า มีตะไคร้แล้วก็มีเม็ดผักชีนะคะ แล้วก็จะมีซีอิ๊วหวาน แล้วก็จะมี ซีอิ๊วขาว แล้วก็จะมีน้ำปลานิดหน่อยค่ะ เริ่มจากตำลูกผักชีให้แหลกก่อนเลยนะคะ ลูกผักชีนี่เป็นลูกผักชีที่เราปลูกเองนะคะ แล้วก็เป็นออร์แกนิกค่ะ ปลอดสาร ตามมาด้วยตะไคร้กับข่าเลย ตะไคร้ใส่เยอะนิดนึงนะคะ ตำให้ละเอียดเข้ากันนะคะ เมนูนี้บอกเลยว่าถูกใจอร่อยแน่นอน ขมิ้นเราไม่มีขมิ้นสดใช้ขมิ้นผงแคปซูลจากที่เราทานนะคะ ใช้ได้เลย นี่นะคะเริ่มละเอียดเข้ากันดีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทำการ ตักออกแล้วก็ไปหมักไก่กันนะคะ ไปซูมแล้ว ตักออกนะคะ ใส่น้ำตาลปี๊บลงไปค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลทราย สาเหตุที่เราใส่ทั้งน้ำตาลปี๊บน้ำตาลทรายนะคะ ก็คือเพื่อที่ให้มันตัดรสหวานค่ะ น้ำตาล2ชนิดนี้ อีกชนิดหนึ่งหวานแหลม อีกชนิดหนึ่งจะหวานคนละอย่างกันนะคะ แล้วตามด้วยเกลือค่ะ อัตราส่วนก็กะเอานะคะ ตามเนื้อสัตว์ที่เรามี ใส่เกลือลงไป แล้วก็ น้ำปลานิดหน่อย ซีอิ๊วขาวเล็กน้อย ตามด้วยซีอิ๊วหวานนะคะ หรือว่ากากน้ำตาลนั่นเอง เพื่อเสริมสีสันให้เขาสวยงาม เราไม่มีกะทิหรือว่านมสด ถ้าใครมีกะทิหรือนมสดใช้กะทิหรือนมสดก็ได้นะคะ เราใช้น้ำมันพืชแทน เพราะเราไม่มี2ตัวนั้นนะ ใช้น้ำมันพืชแทนได้เลยค่ะ น้ำมันเราก็นี่ น้ำมันรำข้าว น้ำมันอะไรก็ได้นะคะ เพื่อนๆมีน้ำมันถั่วเหลืองหรือว่ามี น้ำมันปาล์มก็ใช้ได้ แล้วก็อันนี้คลุกเคล้าให้เข้ากัน จริงๆใครจะเอาส่วนผสมมาคลุกให้เรียบร้อยก่อนก็ได้นะคะ แล้วค่อยมาทาที่ไก่ก็จะง่ายกว่า ไม่จำเป็นต้องทำตามสเต็ปอันนี้นะคะ แต่อันนี้ก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะ ขยำขยำไปเรื่อยๆให้เข้ากันค่ะ นวดให้เข้ากัน แล้วก็ บี้น้ำตาลออกให้เข้ากันนะคะ อันนี้เป็นไก่ที่เราหมักไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปย่างกันบนตะแกรง ตะแกรงก็ตั้งให้ร้อนนะคะ ตั้งตะแกรงให้ร้อนนะคะ แล้วก็ใส่ไก่ลงไปแบบนี้ วางไก่ไว้บนตะแกรง สีนวล สีนวลทำอะไรออกไปเลย ไป ออกไป ไปเลย ไปเลย สีนวลมาแอบดูไก่นะคะ ได้ทำการไล่ออกไปเรียบร้อยแล้วเพื่อนๆ ก็จริงๆก็ต้องทาในส่วนที่ ย่างไปแล้วใช่ไหมคะ แต่พอดีขี้เกียจไป ก็ใช้คลุกอย่างนี้เอานะคะ ย่างให้พอหนังตึงๆแล้วจะกลับแถบก็เนี่ยเอามาคลุก อันนี้กลับไปแล้ว2ท่าน เพื่อให้มันแทรกซึมเข้าไปในเนื้อนะคะ ก็ใครมีใบตอง ใครมี ก้านกล้วยใช้ก้านกล้วยสับก็ได้นะคะ เรามาจิ้มหรือว่าจะมีแปรงซิลิโคนเอามาทาก็ได้นะคะ ทุกคน ก็ ไก่ของเราก็เอามันนำมาย่างนะคะ ให้พอหนังตึงๆ แล้วก็กลับไปคลุกในเครื่องปรุงของเราในกระมังแบบเมื่อกี้นะคะ ประมาณ3รอบก็จะได้หน้าตาประมาณนี้ค่ะ แล้วเทคนิคการย่างนะคะ ก็ใช้ไฟอ่อนๆ ใช้ถ่านก้อนเล็กๆแบบนี้นะคะ ทุกคน แล้วก็ เนี่ยกลับไปเรื่อยๆ กลับบ่อยๆนะคะ กลับบ่อยๆก็จะได้หน้าตาประมาณนี้ ไก่ของเราก็ใกล้สุกแล้วนะคะ ส่วนในเรื่องของส่วนประกอบนะ อย่าไปซีเรียสนะคะทุกคน พวก ตะไคร้หรือว่าข่า หรือว่าในส่วนของเม็ดผักชี คือว่าถ้าเราชอบ กลิ่นของสมุนไพรตัวไหนอะเราก็ใส่ให้เยอะหน่อย เราไม่ชอบกลิ่นสมุนไพรตัวไหนเราก็ใส่ให้น้อยหน่อย อย่างส่วนตัวไม่ค่อยชอบกลิ่นของเม็ดผักชีนะคะ ก็ ใส่พอประมาณนะคะ เราก็จะชอบกินตะไคร้กินข่าก็จะใส่เข้าไปเยอะหน่อยได้ ส่วนประกอบต่างๆ เราต้องหัดเรียนรู้ที่จะผสมผสานในความชอบส่วนตัวของเรานะคะ ทุกคน ส่วนเรื่องรสชาตินะ เราก็ต้อง ทำบ่อยๆนะ เราหัดแล้วเราก็จะกะถูกนะคะ ว่าใส่รสชาติประมาณไหน ซึ่งตอนนี้ในครัวของเราก็ประสบปัญหาอย่างหนักนะคะ ไล่ไม่ไปค่ะ เอาไม้ตีแล้ว เอาไม้ขู่แล้วก็เนี่ย มานั่งเฝ้าที่ไก่ย่างเหมือนเดิมเลย ก็ ต้องระวังเป็นพิเศษเลยสำหรับเจ้าสีนวลนี่ เจ้าสีนวล หนูเข้ามาทำอะไรคะลูก ออกไปนะคะ รู้แล้วรู้ไปแล้ว โอ้โหซะด้วย ว่าง่ายซะด้วย ไก่ย่างของเราสุกแล้วนะคะ ทั้งสองแถบ คลิปของเราก็จะขอลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้นะคะ จะไปชิมไก่ย่างร้อนๆหอมๆแล้ว อยากให้เพื่อนๆทุกคนได้กลิ่นค่ะ มันหอมมากเลยนะคะ ไก่ย่างของเราไม่สุภาพ อันนี้หนังหลุดก็ปิดไว้ <laughs> ลาไปก่อนค่ะทุกคน ครัว Phonsawan ขอลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวกลับมาพบกันกับเมนูวันหลัง